Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแพรนางสาวลักษดาสุริยนต์ ประจำอยู่ที่ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก เนื่องในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนระบบออนไลน์ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการนับเลข หนึ่งถึงสิบ โดยการใช้นิ้วมือ เลขหนึ่ง ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะ เลขสอง ยกนิ้วขึ้นมาสองนิ้วค่ะ เลขสาม ยกนิ้วขึ้นมาสามนิ้วค่ะ เลขสี่ ยกนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วค่ะ เลขห้า ยกนิ้วขึ้นมาห้านิ้วค่ะ เลขหก ยกนิ้วขึ้นมาหกนิ้วค่ะ เลขเจ็ด ยกนิ้วขึ้นมาเจ็ดนิ้วค่ะ เลขแปด ยกนิ้วขึ้นมาแปดนิ้วค่ะ เลขเก้า ยกนิ้วขึ้นมาเก้านิ้วค่ะ เลขสิบ ยกนิ้วขึ้นมาสิบนิ้วค่ะ ผู้ปกครองสามารถนำคลิปไปใช้สอนบุตรหลานของท่านได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ